นี้ตั้งในโทรศัพท์ยกไว้
โอ้ย ลูกก็ไม่เยอะ แถมเน่าอีกต่างหาก ให้ทุกคนดู มันเน่ามากครับผม โอ้ เกือบโดนแล้วครับ ถ้าไม่ดีมันจะเอานิ้วผม เกือบนิ้วขาดแล้วครับ ไก่โคตรคม ว้าว โอ้โห ดูสิครับผม เน่ามาก นี่ ดูสิครับ ไม่เอาแล้ว ไม่ไหวแล้วครับ ผมไม่ไหวแล้วครับ เน่าเหลือเกินครับ ที่อื่นดีกว่าครับผม หากเผาทั้งกรุงลงกา โอ้ เอ้า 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 นั่นไงมัน นั่นไงมัน มันอยู่นี่เอง นี่ พอได้ครับ โอ้ แต่ก็เน่าเยอะเหมือนกันครับ ว่าผมคงไม่เอามันหรอก เละขนาดนี้ ผมหาลูกที่ดีกว่านี้ เอาขนาดนี้คงไม่ไหว แต่ก็น่าจะได้อยู่ครับ ตัวนี้ดีไหม ตัวนี้ก็ไม่น่าไหวครับ ว่าผมไม่เอาดีกว่า แต่ก็ต้องเอาครับ มันไม่มีแล้วครับ เดี๋ยวตัดซะหน่อย ก็ทิ้งลงหมดแล้วครับ ดู <coughs> สภาพ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ไม่ไหวครับ เน่ามาก เดี๋ยวตัวนี้ น่าจะพอได้อยู่นะ เดี๋ยวเอาก่อนดีกว่า พวงนี้ดีกว่า หลังจากที่ตัดลูกเน่าออกหมด เหลือแค่นี้นะครับผม กว่าจะได้แต่ละกล่องใช้เวลานานมาก โอเคครับ ไปกันต่อครับผม ทุกคนดูล้อรถเข็นผมสิครับ มันหลุดออกได้ไงครับผม พังแล้วฮะ โอ้โห งามไส้ไหมนะครับทุกคน ทิ้งครับ ยังพอตัว ขออนุญาตไปซ่อมก่อนครับ ไม่มีรถเข็นนี่ลำบากแน่นอน เรียบร้อยครับ จับใส่เหมือนเดิม แต่ไม่รู้จะใช้งานเหมือนเดิมได้หรือเปล่า และแล้ว ผมก็มาถึงแล้วครับ ดูพวงนี้ครับ ไม่รู้ได้หรือเปล่า แต่เอาไว้ก่อน ไปกันต่อครับ จริงๆเราตัดไปหลายรอบแล้วครับ จริงมันแทบจะหมดแล้วแหละ มันไม่เหลือแล้ว ดูจากภาพครับ มันหมดไปนานแล้ว นี่คือเรามาเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ ช่วงของหมดนี่มันจะขายค่อนข้างดี เพราะลูกค้าต้องการมากครับ ก็เลยเราต้องได้หาแหละครับ ยากขนาดไหนก็ต้องหาครับผม เพื่อให้ได้ของมา ก็ราคาน่าจะดีพอสมควร นี่มาถึงแล้วครับ ทุกคนดูสิครับ ทุกลูกแทบจะเน่าหมด ไม่มีลูกไหนที่ใช้งานได้เลยนู่น มีอย่างละนิดละหน่อย แต่เน่าหมดครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะครับผม เราจะถ่ายดูอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ผมตัดได้แล้ว นี่คือหลังจากที่เราตัดมาประมาณครึ่งชั่วโมง เราก็ได้เพิ่มประมาณแค่นี้ ซึ่งได้น้อยมากครับผม แล้วเราก็ต้องไปตัดต่ออีกให้มันได้สองกล่องก่อน เขาจะเอาของไปส่งให้กับเพื่อนๆที่อยู่หัวร่องเขาแพ็กกันนะครับผม โอเค เราไปตัดกันต่อครับผม นี่ก็ตัดครับผม ตัวนี้ด้วยครับ ตัวนี้ด้วย ตัดยากนิดนึง แข็งมาก โดนกรรไกรซะหน่อย ไปต่อครับ ตัวนี้ด้วย มาอีกหนึ่งลูก ตัวนี้ด้วยครับผม ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วย ตัดยากนิดนึงครับผม แป๊บนึงนะฮะ แล้วก็สองอันนี้ด้วย อีกหนึ่งอันครับผม นี่สวยๆ เลย ให้ดูชัดๆ หน่อยครับผม โอเคครับ ดูข้างหน้าสิครับผม ก็ร่องนี้พอมีนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดให้หมดเลยนะครับผม พอตัดหมดแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูว่าเราได้เท่าไหร่แล้ว ณ ตอนนี้มันก็ได้เต็มหนึ่งอันแล้วครับผม เหลืออีกหนึ่งกล่องครับผม โอเค เราไปตัดกันเลยครับผม สำหรับหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันมีองุ่นมันมีทั้งลูกเขียวและลูกแดง แล้วก็มีทั้งลูกใหญ่และลูกเล็ก บางคนสงสัยว่ามันจะสุกหรือยัง แล้วมันจะหวานหรือยัง จริงๆ องุ่นพวกนี้มันสุกหมดแล้วครับผม แต่ที่มันไม่สีแดงหมดก็คือมันไม่ออกสีครับผม มันเลยช่วงที่มันออกสีครับผม อันนี้มันเป็นองุ่นที่เหมือนกับสุกช้ากว่าเพื่อนนะครับผม แล้วตอนที่เพื่อนสุกมันยังลูกเขียวๆ อยู่ ทีนี้มันเลยช่วงที่มันจะแดงแล้ว ทีนี้มันก็เลยไม่แดงทั้งหมด มันก็เลยมีเขียวปะปนแล้วก็ลูกเล็กปะปนกันบ้าง แต่ที่จริงมันทุกลูกมันหวานหมดแล้วนะครับผม แค่เม็ดสีมันยังไม่ออกเฉยๆ ครับผม โอเคครับ ณ ตอนนี้เราก็ตัดได้สองกล่องแล้วครับผม จากนี้ไปเราก็จะเอาองุ่นที่เราตัดได้ ไปทำการแพ็คใส่กล่องอีกทีนึงนะครับผม นู่นครับผม เดินไปสุดร่องฝั่งนู้นครับผม จะมีคนรอแพ็คอยู่ โอเค เราไปกันเลยครับผม เดินทางมาถึงแล้วครับ เอาของไปส่งกัน เหนื่อยมากครับผม ผมเข็นมาแทบหอบเลย ให้ดูครับผม โอเค ไปกันครับผม ไปกันฮะ อึ๊บ เอ้ย นู่นอยู่ฝั่งนู้นครับ คนแพ็ค ปี้ปอ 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 โอ้โห สวยมาก โอ้โห เฮ้ย แหลมเลย
หนักเกินอ่ะ กินที่นึงห่ม หากันห่มที่นอน นุบ่เลยเลิกเลย
ว้าว โฟกัสหน่อย
ลัดออกทีวีแล้วประเทศที่ค่อยๆ เลยก็ได้ว่า
ยัง ถ่ายองุ่นเด้ มันหลายเด้
งาม
สวยงามมาก สั่งซื้อได้ครับผม ที่เบอร์ติดต่อ 050